ดีครับท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะห่างหายไปนานมากๆสำหรับเกม Terraria ก็ครั้งนี้นะครับมาอยู่กันใน tModLoader ต้องพูดอย่างนี้ก่อนว่าผมไม่ได้มาเล่น mod เกี่ยวกับการเพิ่มเนื้อหาภายในเกม แต่ว่าแค่เป็น mod ที่เกี่ยวกับพวกลูกเล่นอะไรนิดๆหน่อยๆ แล้วก็ mod ที่ช่วยให้ชีวิตสบายมากยิ่งขึ้น แค่นี้เองครับไม่ได้มีผลต่อตัวเกมมากเท่าไหร่ ซึ่งเอาจริงๆผมก็อยากเล่นในส่วนของ mod ที่เพิ่มเนื้อหานะ อย่างเช่น Calamity Thorium อะไรประมาณนี้ แต่พูดกันตรงๆเลยผมยังไม่ได้ไปศึกษาเกี่ยวกับ mod พวกนั้นมากเท่าที่ควรนะครับ ถ้าผมไปเล่นในตัวของ mod เนี่ยมันก็อาจจะเล่นนานอย่างแน่นอน ผมก็เลยจะมาเล่นเกมหลักแทน โอเค เดี๋ยวท่านผู้ชมจะงงว่าคลิปนี้ผมจะเล่นแบบไหนก็คือคลิปนี้เนี่ยก็คือเป็นซีรีส์เลยครับ เป็นซีรีส์ของเกม Terraria เลย รื้อฟื้นมาทำใหม่นั่นเอง โดยไม่รู้แหละว่าตั้งชื่อซีรีส์ว่าอะไร เดี๋ยวเอาเป็นว่าผมจะเข้าโหมด Single Player ก่อนละกัน โดยตัวนี้ท่านผู้ชมก็อาจจะพอคุ้นหน้าคุ้นตากันบ้างนะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็นตัวละครจากในคลิปสักคลิปอะผมจำไม่ได้อ่าเป็นคลิปโปรเจกต์ใหญ่ที่ผมพูดถึงในหลายๆโพสต์นั่นแหละ ตัวนี้เลย อันนี้แค่เอามาลองใน mod เท่านั้น ตัวละครนี้มันอยู่ในตัวเกมหลัก โอเคมา new โหมดที่ผมจะเล่นก็เอาแค่คลาสสิกพอครับ โอเคครับ หลังจากนี้เนี่ยก็จะเป็นการสร้างโลกที่ผมตั้งใจจะสร้างในโหมด Master จริงแล้วซีรีส์ Master เนี่ยผมเคยทำแล้วแต่ว่ายังทำไม่จบ แต่ผมจะไม่ได้สานฝันทำซีรีส์ Master ต่อนะ ผมจะเอาให้ยากกว่านั้น โดยการเล่นใน seed ที่มีชื่อว่า น่าจะใช่นะ อันนี้น่าจะใช่อ่ะลองกดไปดูครับ ถ้ามันได้ยังไงเดี๋ยวมันก็ขึ้นได้เองแหละเนาะโอเคมา ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดเนี่ยก็สร้างไปได้เลย โอเค ถูกต้องครับ ถ้าเราใส่ seed ที่เขียนว่า for the worthy เนี่ย ตัวอักษรข้อความมันจะก็คือมันกลับด้านกันนั่นแหละ ซึ่ง seed นี้เนี่ยมันมีผลอะไรต่อตัวเกมมันมีนะครับ โดยมันจะมีแบบเยอะมากๆอ่ะเดี๋ยวผมจะเล่าไปทีละอย่างแล้วกันว่าใน seed นี้มันมีอะไรมาให้เราบ้าง seed นี้เนี่ยมันจะเพิ่มความยากของเกม ซึ่งมันสุดยอดมากๆ <laughs> มันสุดยอดมากๆ แล้วก็อะไรภายในโลกเนี่ยมันจะดูแบบเละๆหน่อย อย่างเช่นมีลาวาขึ้นมาตรงพื้นผิวโลกอะไรประมาณนี้ โอเคครับมาเข้าไปในโลกกันเลย เดี๋ยวจะพามาให้ดู <laughs> แล้วก็สิ่งที่เปลี่ยนไปก็คือจากตอนแรกใช่ไหมครับ ถ้าเป็นโหมดปกติเนี่ยมันจะเป็นไกด์แต่นี้มันให้ในส่วนของตัวขายระเบิดมาเลย ซึ่งผมก็ไม่รู้นะครับว่าเขาเปลี่ยนในส่วนของไกด์ทำไมอ่าแล้วนี่ครับท่านผู้ชมเห็นไหม ผมไปลง mod ที่ทำให้เวลาเดินเนี่ยตัวเราจะเอียงเฮ้ย โอ้โอ้ใจเย็นใจเย็น เฮ้ยตั้งแต่ตั้งแต่เริ่มเลยเหรอแป๊บหนึ่งนะผมขอเบาเสียงแป๊บหนึ่งถ้าผมไปโดนกระต่ายเดี๋ยวจะเป็นอะไรไหมอ๋อไม่เป็นไม่เป็นตกใจนะครับเก็บได้ไหมไม่ได้เหรอตีได้ปะอ๋อ ต้องขออภัยด้วยไม่รู้จริงๆไม่ได้เล่นนานไม่รู้เลยโอ้โหแล้วผมตีสลามไม่เข้าเลยครับโอ้โหสลามตีผมเก้าสิบสามสิบแปดมันเลือดเท่าไหร่เนี่ย ร้อยหนึ่งให้ตายเถอะนี่มัน super slime นี่ว่ะผมขอไปขุดหลุมออกก่อนผมยังแนะนำ mod ไม่จบเลยนะเนี่ยแป๊บหนึ่งนะผมขอตัดต้นไม้ก่อนขอทำ safe zone
I'm a failure. After all that hard work. I'm sorry, All Might. I'm sorry, Mom.
ผมเพิ่งสังเกตนะเนี่ยเวลาเกิดเวลาที่มันใกล้ๆเกิดเนี่ยประมาณช่วงสามวิสาม สอง หนึ่งเนี่ยมันจะแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะโอ้ยเข้ามา
What?
โอ้โหหลุด <laughs> มันตีผมจนหลุดได้อะคิดดูแล้วกันครับเอ่อเข้าไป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 โอ้สลามอยู่ข้างบนเลยอยู่ข้างบนเลย เอ่อโอเคปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์ เอ็น พี ซี ผมไม่ปลอดภัยวะแต่ระเบิดมันไม่จำกัดนี่ว่ะเออเนาะก็ปล่อยมันไปโอเคครับ mod ที่ผมได้ทำการโหลดเนี่ยจะมีอยู่สาม mod ด้วยกันก็อย่างที่เห็นเลย mod ตัวแรกก็คือเวลาเราเดินเนี่ยเดินหรือบินมันจะตัวเอียงตามแบบยังไงตามสรีระตอนเราวิ่งอะไรประมาณนี้นะครับก็คือเพิ่มความสมจริงไปอีกขั้น <laughs> สำหรับเกม Terraria แล้วก็อีกสอง mod ก็จะเป็นในส่วนของตัวนี้ครับเป็นอ่า checklist พวกบอสอีเวนต์อะไรพวกนี้ดูตรงไหนนะแป๊บหนึ่งนะอ่าอันนี้ปะเอาอันนี้ครับอันนี้นี่ฮะมันก็จะมีแบ่งช่วงมาให้เราเลยอย่างเช่น Pre Hard Mode ก็คือก่อนเข้า Hard Mode อันนี้ก็คือ Hard Mode มันก็จะ list พวกบอสไว้ให้หมดเลยนะเห็นไหมครับไม่ใช่แค่บอสนะมันมีทั้งอีเวนต์แล้วก็จำพวกมินิบอสด้วยอ่ะถ้ามันขึ้นกลมๆแบบนี้กลมๆสีเหลืองก็คือจะเป็นบอสที่ตัว mod อันนี้เนี่ยเขาแนะนำให้สู้ก่อนก็คือเราจะต้องจัดการบอสตัวนี้ก่อนเหมาะสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มเล่นใหม่เหมาะมากๆเลยนะอันนี้เพราะว่า mod นี้จะช่วยให้ผู้เล่นใหม่เนี่ยได้รู้ว่าเออเราควรทำอะไรก่อนหลังถ้าเรากดเข้าไปในนี้มันก็จะมีบอกว่าเราทำอะไรกับมันได้บ้างอย่างเช่นนี่ครับในส่วนนี้ก็จะเป็นวิธีการอัญเชิญบอสเฮ้ยผมเพิ่งรู้นะเนี่ยใช้แค่เจลแค่ยี่สิบหรอไม่ใช่ร้อยหรอ ผม <laughs> ผมไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ใช้แค่ยี่สิบเองเหรอแล้วก็ใช้มงกุฎสีทองอันนี้ก็คือส่วนผสมแล้วเราก็เอาไป craft กับเจ้าอันนี้เลยแล้วเราก็ยังสามารถดูได้ด้วยนะว่าถ้าเราฆ่าบอสได้แล้วเนี่ยบอสจะ drop อะไรมาให้เราบ้างก็ตามนี้เลยครับถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆเนาะแต่ว่าโอ้โหสลามเพียบ โอเค แล้วก็อีก mod หนึ่งที่ผมจะแนะนำเลยก็คือ มันคือ mod นี้ครับ เป็น mod เอาไว้ดูสูตร craft ถือว่าเป็น mod ที่ basic มากๆเลยนะสำหรับคนที่เล่นในส่วนของ Terraria mod เนี่ย ก็มักจะมี mod นี้เป็นของคู่กายกันอยู่แล้วเนาะ อันนี้ก็เหมาะมากๆนะครับสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มเล่น วิธีการโหลดก็มันเป็น tModLoader แล้วเนาะ ก็สามารถพิมพ์ชื่อแล้วก็ดาวน์โหลดไปได้เลยนะครับ พิมพ์ชื่อตามนั้นแล้วก็ดาวน์โหลดไปได้เลย โอเค ปิดหน้านี้ไปก่อน ผมจะเคลียร์พวกสไลม์พวกนี้ได้อย่างไรบ้าง แป๊บหนึ่งนะ ผมขอขึ้นไปก่อน สไลม์ไม่น่าจะขึ้นมาถึงเนาะ แป๊บหนึ่งนะ เออจริงด้วยจริงด้วย คือใน seed ที่ผมสร้างก็อย่างที่บอกเลย มันจะมีลาวาอยู่บนพื้นดิน แต่ว่าผมคิดอะไรจริงๆออกแล้ว ผมจะเอานี้ออกก่อนแล้วก็ติดไม้อย่างนี้ ผมจะขังสไลม์ครับ <laughs> ผมผมจะขังสไลม์ครับ แต่ต้นไม้เยอะแฮะ แป๊บหนึ่งนะ เอาทีละนิดทีละหน่อยก่อน โอเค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  ผมขังได้แล้วไอ้สองโอ๊ยโอ้สวยแล้ว ลนไปหน่อย ออกมาเลย โอ้โหเข้าแค่หนึ่งกับสอง โอ้โห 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 โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว what เฮ้ย เฮ้ยสไลม์ดำดิน เป็นที่ seed ปะหรือว่าเป็นที่ตัวเกม ไม่น่าใช่ตัวเกมนะอ๋ออยู่ดีสไลม์มุดลงดิน เพิ่งเคยพบเคยเจอ <laughs> เอาล่ะ ถ้าใครที่เคยเล่น seed นี้เนี่ย ลองบอกผมหน่อยนะว่า ไอ้ปรากฏการณ์เมื่อกี้นี้มันคือปรากฏการณ์อะไร มันเจอได้ใช่ไหมใน seed นี้ ให้ตายเถอะฝนตก ไอ้เจ้าตัวนี้มา <laughs> ขังตัวเองไว้ก่อน เลือดแปดสิบเกาะน่าจะหนาพอสมควร ผมขอทำดาบที่ดีที่สุดก่อนแล้วกัน ไม้ไม่น่าพอ ตัดไม้ก่อน ผมขอแย่พวกสลามพวกนี้หน่อยดิ โดนไหมไม่โดนเหรอขุดดินนะไม่โดนเหรอ เฮ้ย มันน่าจะโดนนะ อ่ะช่างมัน เหมือนมันคลอดลูกมาอีกตัวหนึ่งปะตอนแรกผมเห็นแค่สองตัวแต่มา มาสามแล้วเอาเฮ้ย มาอีกแล้วโอ้ ทีนี้มาเลือดเต็มด้วย เข้ามาเข้ามา จะขังให้หมดเลย เออ เออ เรียบร้อย สบายโอ้ใกล้มืดแล้วสมพี่มาอีก อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวออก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 ได้ด้วยอุ้ยบล็อกเดียวก็ออกได้ เออ เข้าไปเข้าไปเข้าไป ปิดปิดปิดเรียบร้อย easy
What the dog doing?
เฮ้ย เฮ้ย what <laughs> ภาพลวงตาแน่ๆครับทุกคน มันคือภาพลวงตาแน่ๆ เกิดเกิดอะไรขึ้น Terraria อะไรผมคิดว่าเป็นที่ seed ไว้ก่อน เพราะผมไม่เคยเจอ ดีนะเนี่ยที่เจ้าพวกนี้มันไม่หลุดออกมาด้วยอ่ะ ถ้ามันหลุดออกมาได้นี่ผมตายกับตาย <laughs> ตายกับตาย โอเค เจลก็ไม่มีเลยอ๋อมีมีมี จะ craft torch สักหน่อย torch เอามาปึ๊บ เดี๋ยวมันมืดเกิน ติดป๊าบอ่า เหลือวะอ่า ติดติดไปเลยเออไปไปอ่าตัดต้นไม้เพิ่มอีกนิดนึง
Hello, my friend.
โอ้ยดวงตา ปุ๊บปุ๊บปุ๊บรวดเร็วรวดเร็วรวดเร็ว อ่า โอเค โอเค อ่า ดาบหรือธนูดี อ่ะ งั้นเอาดาบมาก่อน ดาบนี้ก็ผมจะ craft ให้ได้อยู่ในระดับ god นะ <laughs> เอาละ เอาละ ไม้จะหมด จริงดิ จริงดิ แหมเรียบร้อย หมด อ่า ก็มีแค่นี้ครับ damage บวก สิบสี่เปอร์เซ็นต์ critical แล้วก็ knockback อ่ะ เอามา อันนี้ไว้ตรงนี้แล้วกัน โอเคครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลามืด ไม่แนะนำให้ออกไป ถึงแม้ว่าตอนนี้จะไม่เจอซอมบี้เลยก็ตาม เป็นเรื่องที่ดีครับ เป็นเรื่องที่ดี ผมก็จำเป็นจะต้องกบดานอยู่ในนี้ สักพักใหญ่ๆ จนกว่ามันจะเช้า ก็โอเคเนาะ เดี๋ยวเจอกันตอนเช้า เอ๊ะ เฮ้ย เฮ้ย สวย สวย จิ้มอย่างนี้ก็ได้ จิ้มไป จิ้มไป โอ้โห ซอมบี้มาเพียบ คือตอนนี้ผมสงสัยว่าถ้าผมทำค้อนแล้วก็ทำไม่ได้ เอ๊ะ ซอมบี้ ซอมบี้เพียบเลย ทำไงให้ตัวเองปลอดภัย ทุบอันนี้ออกนิดนึง อ่า เอาดินเข้าไปแทน ปั๊บ เพื่อความปลอดภัยครับ เพื่อความปลอดภัย อ่า ดินแทนอันนี้ครับ จะครับ ไอ้นี่หน่อยค้อน ยังไม่ได้เหรอ อ่ะอ่ะตัดตรงนี้ก็ได้ <laughs> ปั๊บ โอเค ขอบคุณครับ ค้อนนี่ ผมจะเอาค้อนมาทุบไอ้เจ้าบล็อกอันนี้ครับ ให้มันเตี้ยลง ก็คือมันสามารถทำให้เป็นครึ่งบล็อกได้เนาะ อ่า อันนี้ครับ ไม่น่าจะใช้ครึ่งบล็อกนะ น่าจะหนึ่งส่วนสามของบล็อก อันนี้ผมก็ไม่รู้นะว่าถ้าลงไปเราจะโดนสไลม์โจมตีได้หรือเปล่า ดูสิ ไว้ ไม่ได้ แต่ผมตีมันได้ เฮ้ย โคตรเจ๋ง ทุบอันนี้ออกครับ แล้วเราก็มาลองกับเจ้าตัวนี้กัน มันไม่ตีเราใช่ไหม ไม่ตีครับ ตีไม่โดน เอามา จิ้ม โอ้ สวย free damage <laughs> โอ้ easy slime เลยเนี่ย easy kill ปั๊บเรียบร้อย โอเคมาแล้วเราก็รอรับสไลม์ข้างในเนาะ อ่า เตรียมก่อน สถานที่ปุ๊บปั๊บ ก็ตีตรงนี้สองบล็อก โอเคครับ สไลม์เข้ามาแล้ว ปีด <laughs> โอ้ยเอ้ย อย่า อย่าไปตรงนั้น อย่าไปตรงนั้น เออ เฮ้ย อย่าออกไป โอเค เรียบร้อย ตายแน่ เรียบร้อย ตายแน่ จิ้ม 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 เฮ้ย เช้าแล้ว โอเค เตรียมตัวผจญภัยครับ ตอนนี้ก็ easy kill สไลม์ไปก่อน ขอเป็นผู้คิดค้นสิ่งนี้เลยละกัน <laughs> อาจจะมีคนทำก่อนหน้านี้ก็ได้ ก็เป็นไปได้ เดี๋ยวเรามาลองดูดาบ โอ้โห สไลม์เพียบเลย ลองดูดาบอันนี้ก่อนครับ ระดับ superior เจ็ด ก็พอใช้ได้ พอใช้ได้ เออโอ้โห สไลม์ต้อนรับกันครับครั่ง ยังกับไอดอล คือ mod ที่เนี่ยเวลาวิ่งมันจะเอียงเนี่ย มันไม่ได้ไม่ <laughs> มันไม่ได้ส่งผลแค่ตัวละครหลักนะครับ ไอ้เจ้าพวกสไลม์ซอมบี้ ท่านผู้ชมเห็นไหม มันก็ทำตามนะ เออ มันมีผลยันซอมบี้เลย เอาจริงๆผมก็อยากจะโหลด texture เหมือนกันนะ ก็อยากลองอยากลอง เดี๋ยวขอหาอันที่น่าสนใจก่อน โอ้ ตรงนี้ผมขอติดไปก่อน มันดูขัดใจไปหน่อย แล้วก็ตัดต้นไม้ต่อ ตอนนี้ตัวละครเราก็คอตกรัวๆเลย คือมันมองตามเมาส์ด้วย เดี๋ยวผมต้องลองไปอ่านดูก่อนว่ามันมีให้ปรับอะไรบ้าง น่าจะแก้เรื่องคอตกได้ เออ เอ็น พี ซี เอ็น พี ซี เอ็น พี ซี ผมตายนี่ว่าผม ผมผมขายของไม่ได้ งั้นเดี๋ยวสร้างบ้านด้วยเลยเนาะ เอข้างล่างนี่ใช่แร่เหล็กปะน่าจะเหล็กนะเนี่ยอุ้ยกองใหญ่เลยครับ ถือว่าแจ่มถือว่าแจ่มสลามอีกแล้วขอมี เอ็น พี ซี สักตัวไว้ข้างกาย มันจะได้ช่วยโจมตีได้อุ้ยต้นไม้โตอ่าผมขอไว้ตรงนี้เลยกันจุดเกิดจะได้เกิดแบบปลอดภัยหน่อย <laughs> ไม่ต้องไปเกิดโดดเดี่ยวเดี๋ยวพวกซอมบงซอมบี้สลงสลามมาตีเอาพวกบ้าน เอ็น พี ซี ก็เดิมๆเลยไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงสำหรับผมนะ <laughs> ดูเรียบง่ายดูดีมีบ้านมีประตูให้ก็โอเคแล้ว โอ้ผมว่านะผมควรทำกับดักสลามใช่ใช่ผมว่าผมต้องทำแล้วโอ้เดี๋ยวตอนนี้ผมขอคิดก่อนว่ากับดักสลามเนี่ยผมควรทำยังไงดีอ่าที่ผมคิดคือเจาะหลุมลงไปแล้วก็ให้มันดิ้นกันอยู่ในนั้นนะถ้าผมอยากได้สลามเมื่อไหร่ก็ค่อยทำวิธีที่ทำอ่าช่วงกลางคืนที่ผมทำเมื่อกี้เนี้ยน่าจะได้เดี๋ยวต้องทำให้มันลึกๆหน่อยเพราะว่าผมก็ไม่ค่อยแน่ใจว่าสลามเนี่ยมันกระโดดสูงขนาดไหนเพราะแต่ละรอบมันกระโดดไม่ค่อยเท่ากันเลยแต่ขอเคี้ยวโอ้ โอ้โหเกิดตรงนี้ด้วยได้เวลาแล้วครับขุดหลุมดักสลามเอาสักประมาณห้าบล็อกได้อยู่มันไม่น่าจะกระโดดข้ามได้นะในระยะห้าบล็อกเออกระโดดได้นี่ว่าโอ้ต้องทำต้องทำลึกๆกว่านี้ไม่ใช่ลึกๆกว้างๆกว่านี้ ผมยอมตายเลยเนี่ยถ้าสลามลงมาเอาจริงๆก็ต้องยอมแหละขึ้นไม่ได้เดี๋ยวผมจำเป็นต้องหาเชือกด้วยนะเนี่ยแป๊บนึงนะผมขอไปหาเชือกก่อนมันมันมันจำเป็นต้องใช้เชือกจริงๆไปหาแป๊บนึงสำรวจไปเรื่อยๆทอสอีกแล้ว อ่าได้เชือกแล้วเยอะอยู่นะเฮ้ยเจอกล่องครับเก็บกล่องไปด้วยเพราะว่าจำเป็นต้องใช้ดาบเราเต็มกระเป๋าเลย <laughs> เออไม้ขอบคุณครับเงินทอส mining potion ที่วาร์ปปั๊บปราปั๊บปั๊บ magic damage เฮ้ยถ้าใครเจอช่วงแรกเนี่ยผมแนะนำให้เก็บมาใช้นะแล้วตีไกลในระยะหนึ่ง ไกลเลยแหละไกลเลยวิธีที่ผมจะใช้เนี่ยเชือกเชือกเหรออ่ะตี อุ้ยระเบิดอุ้ย โอ้โห มีระเบิดด้วยเหรอเออจะว่าไปซีดนี้เราจะเจออะไรมันก็เป็นไปได้ทั้งหมดแหละขนาด slime bug ก็ยังมีให้เห็นมันแปลกอะไรจริงไหมครับ <laughs> slime bug อ่ะเชือกนี่ครับผมจะติดอย่างนี้เนาะเวลาที่ผมจะใช้งานเนี่ยก็กระโดดแล้วก็ใช้ได้เลยใช่ปะอ่าได้ได้ได้เอาขึ้นสูงกว่านี้นะผมจะได้ข้ามอีกฝั่งได้เนาะเห็นไหมครับสบาย easy โอ้ มันกระโดดขึ้นมาได้ลงไปลงไปลงไปไอ้หนูลงไปเออผมว่าผมต้องยอมตายอีกรอบเพื่อให้สลามพวกนี้ติดกับผมเรียบร้อยครับสลามตัวนั้นโอเคครับผมจะขุดตรงนี้ให้มันลงไปลึกๆเลยแล้วผมก็จะนี่ครับเอาเชือกลงมาตรงกลางแบบนี้เนาะผมจะได้ขึ้นไปได้ไม่มีอะไรต้องการขึ้นไปได้ด้วย โอเคโอเคตีตรงนี้ทิ้งด้วยอันนี้ลงมาอีกนิดนึงสลามไม่อยู่แล้วเอาเวลานี้ทำไปให้เรียบร้อยก็ถือว่าลึกอยู่นะสลามไม่น่าจะกระโดดข้ามมาได้ใช่ไหมไม่น่าเลยอ่ะตรงนี้อีกนิดนึงแล้วกันเพื่อมันจะกระโดดข้ามมาได้เรียบร้อยลองดูครับลองดูครับตัวนี้จะกระโดดได้ในระยะเท่าไหร่กันถ้ามันยืนอยู่ในระยะนี้ โอ้ยังไม่ถึงครึ่งอ่ะคิดเอาแล้วกันครับอันนี้ถึงครึ่งก็โอเคครับเดี๋ยวรอดูตัวใหญ่ครับตัวใหญ่จะตัวใหญ่น่าจะกระโดดได้ไกลกว่า ใช้งานได้ใช้งานได้เหล็กเหล็กข้างหนึ่งครับด้านซ้ายโอเคครับตอนนี้สลามโล่งมากๆเนื่องจากมันจะมาได้แค่ทางเดียวเท่านั้นตอนนี้ก็คือทางด้านซ้าย โอ้ยมาแล้ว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 ซอมบี้มาแล้วขุดแป๊บนึงขุดก้อนขุดก้อนโอ้ยไปสร้างบ้านดีกว่าเฮ้ยน่าน่าจะได้อยู่มั้งน่าจะได้อยู่มั้ง ไม่ได้ไม่ได้ โอ้ยมามาตรงนี้มาตรงนี้มาตรงนี้ มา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 ไม่รอดแน่อันนี้ไม่น่าจะกระโดดข้ามได้ โอ้โห easy เรียบร้อยสบายครับแล้วก็ขังมันไว้ในนี้นั่นแหละเพราะผมทำสิ่งนี้ไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมค่อยคิดแล้วกันว่าจะใช้เป็นที่ฟาร์มเงินเนี่ยมันมันทำได้นะเดี๋ยวผมค่อยคิดอีกทีตอนนี้ยังไม่รู้เหมือนกันว่าจะทำยังไงโอเคครับเรียบร้อยก็น่าจะปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็เฉพาะตรงนี้แล้วเนาะผมจะได้ไม่ต้องตายบ่อยไงเอ๊บ้านเล็กไปปะเนี่ย อ่าไม่แน่ใจลองติดก่อน ปึ๊บ แล้วก็ เก้าอี้โต๊ะ อ่าอ๋อพอดีพอดี เรียบร้อย แล้วก็เอาค้อนทุบตรงนี้หน่อยให้มันเป็นโค้งๆมนๆโอ้ยังเจ๋งเออผมทำหลุมอันนี้ได้แต่ว่าลืมคิดไอ้พวกตัวบินได้อย่างดวงตาเพราะว่าดวงตาไม่น่าจะใช้กับดักล่อพวกมันได้แต่แค่นี้ได้ก็โอเคแล้วครับตอนนี้ก็เป็นเวลากลางคืนผมทำอะไรได้บ้างเนี่ย เฮ้ยผมมีนี่ว่า เออมีอยู่สามอัน มาลองดูหน่อยครับปึ๊บ โอ้โหใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่ damage จัดว่า โอ้โดนกันทั้งหมด หมดแล้วนี่ว่ะ กระทาเออกระทาผมยิงไกลด้วยนี่ใช่ไหมใช่เมื่อกี้นี้เกือบเดินเดินตกกดกระโดดผิดเมื่อกี้นี้ไม่ใช่กดกระโดดผิดดิกดขึ้นนี่แหละแต่มันต้องกระโดดก่อนไงถึงจะกดขึ้นแล้วมันก็จะติดกับเชือกตรงนี้ได้ผมลองดูหน่อยดิว่าไม้กระทาวิเศษช่วงเริ่มแรกเนี่ยมันจะแรงประมาณไหนปึ๊บ ติดตัวเดียวเหรอ น่าจะตัวเดียวนะ มันใช้รอบหนึ่งเท่าไหร่อ่ะ สองเหรอสองเองเฮ้ยใช้โคตรน้อย เอออย่างนี้ผมก็ปั๊มพวกนี้ได้ใช่ไหมเออจัดจัดว่าปั๊มได้อยู่นะเห็นไหม damage กระทาก็ค่อนข้างแรงพอสมควรแล้ว mana ก็ปั๊มไม่ได้ยากนะครับอุ้ยมาแล้ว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  <laughs> มาแล้วสวยแล้วสวยแล้วสวยแล้วเข้าก่อนเข้าก่อน โอเค mana ที่ผมจะบอกคือมันปั๊มไม่ยากก็คือปั๊มจากดาวเนี่ยแหละดาวมันก็ตกมาเรื่อยๆเป็นธรรมดาตอนกลางคืนเนาะแต่เจ้าตัวนี้ผมขอโอ้โหเลือดสองร้อยสี่สิบ เฮ้ย เยอะไปเปล่าเนี่ยเออใช้นี่ ติดไฟด้วยนะครับ ยิงไม่ค่อยโดนอู้เข้ามา คาถานี้จัดโอ้โหผมกด <laughs> นี่ผมเกิดแล้วเกือบตกเลยเนี่ย สู้กับตัวนี้ก่อนตัวนี้น่าจะพอสู้ได้อยู่นี่ผมเกิดเกือบตกเลยนะถ้าผมเกิดแล้วตกไปนี่ก็ทำทำไมวะเนี่ยโอเคเรียบร้อย ดาวส่วนใหญ่อยู่ข้างล่างผมต้องเคลียร์พวกนี้ก่อนถึงจะลงไปได้ไม่งั้นมันจะใกล้เช้าแล้วครับเดี๋ยวดาวมันหายเนาะ โอ้โหมาเสริมทัพกันเพียบผมว่าผมต้องยอมเสียตัวเพื่อลงไปใช่ครับใช่ครับอ่ะรอจังหวะ ไป โอ้ เออจะว่าไปพอเวลาตอนเช้าเนี่ยซอมบี้มันจะเดินหายไปนะไม่รู้หรอกเดินไปไหนแล้วถ้ามันติดอยู่ในนี้เนี่ยมันจะเดินไปไหน ดาวอีกแล้วดาวเก็บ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 ก่อนใกล้เช้าแล้วด้านซ้ายมีไหมดาวดูหน่อยสิเออได้ยินอีกแล้วได้ยินอีกแล้วเอ้าเช้าพอดีโอ้แย่จุงเบยไม่เป็นไรครับเดี๋ยว เอ็น พี ซี เราก็จะเกิดแล้วขอเป็น เอ็น พี ซี อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ เอ็น พี ซี ไกด์จะขายดาบก่อน <laughs> ดาบเพียบเคลียร์พวกซอมบี้ครับอุ้ยโอ้โห โอ้โห เกือบตายไม่รู้ตัวผมมีดาวแปดอ๋อ craft ได้แล้วนี่ใช้แค่ห้า นี่ครับเราต้อง craft สิ่งที่เรียกว่า mana crystal มันก็คือเพิ่ม mana นั่นแหละเพิ่มอันละยี่สิบนะปึ๊บแล้วก็จะเป็นสี่สิบใช้ได้บ่อยขึ้น ผมจะตัดสินใจลงไปมันเล็งง่ายดิโอ๊ยไม่ติด knockback เลยดูสิ no knockback ให้ตายเถอะเดินเข้ามาแบบดื้อๆเลยเรียบร้อยครับหลุมขวาหลุมซ้ายต่อ อ่าเออผมมีกล่องนี่ว่าเก็บไปในกล่องก่อน เยอะแยะเลย ในส่วนของชุดผมยังผมไม่ทำชุดไม้นะผมจะไปทำชุดกระบองเพชรเออแล้วก็ดาบดาบกระบองเพชรด้วยแล้วกันเดี๋ยวระหว่างทางเจออะไรบ้างอีกก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> เข้ามาในไบโอมคอรับแล้วกลับก่อนกลับก่อนเลี้ยวกลับทันควันไม่จำเป็นช่วงแรกก็ไม่ต้องเข้านะมาจนได้มาจนเอออย่าเข้ามาอย่าเข้ามา เฮ้ยมาแล้วโอ้เป็น เอ็น พี ซี ไกด์ว่าแล้วเดี๋ยวสร้างบ้านเพิ่มแล้วกันเนาะตอนนี้ผมขอสำรวจก่อนผมรู้สึกว่าตัวเกมดูดีมากๆเลยตอนนี้ดีกว่าที่ผมเล่นในช่วงแรกๆช่วงที่ได้เกมใหม่ๆดูดิครับน้ำขยับได้ด้วยอะไรจะสมจริงสมจังขนาดนี้ เอ๊ะตรงนี้เอ้ยทะเลทรายสวยครับโอ้โหต่อหน้าต่อตาโอ้โหมันจองร้านจองผ่าน มันไม่หยุดเลยครับมันตามผมไม่หยุดเลยมันจะเอาให้ได้อย่าอย่าเข้าใกล้นกอีแร้งไม่เอาตายแน่ๆถ้าเข้าใกล้อาวุธผมไม่ติด knockback ด้วยดิผมขอลงไปสำรวจดูก่อนนะมันน่าจะมี something ในนี้ ไม่มีอะไรนี่หว่า ตันสนิท จะไปตรงนี้อ่า โอเคไม่มีอะไรนะครับในนี้ แร่นี้ผมยังไม่ขุดแล้วกันเดี๋ยวถ้าต้องการใช้เดี๋ยวค่อยขุดที่หลังเนาะ มันมีเทคนิคอยู่นะครับถ้าเราไม่อยากสู้กับไอ้เจ้าพวกนี้เนี่ยเราก็ลองเดินออกมาดูก่อน เดินให้มันเปลี่ยน อ่า background แบบเนี้ย แล้วก็ลองเดินเข้าไปใหม่ มันไม่น่าจะอยู่เห็นไหมไม่อยู่เจอตัวนี้แทนแต่แป๊บหนึ่งนะขอขอหน่อยนะครับ อ๋อเราตีได้อยู่ตีได้อยู่โอเคคือมันยังมองเราไม่เห็นนะตอนนี้ก็ฟรี free hit ไปเลยเก็บไปให้หมดเลยเนาะเจ้ากระบองเพชรเนี่ยกระบองเพชรมันน่าจะโตเองตามธรรมชาติใช่ไหมน่าจะใช่น่าจะใช่เริ่มเข้าใกล้แล้วข้างหน้านี้น่าจะมีแอ่งน้ำแน่นอนเพราะว่ามีพวกนี้ เราได้มาห้าสิบ damage พอๆกันเลยที่ว่า damage พอๆกันเลยเอากระบองเพชรมา craft ชุดดีกว่าเนาะ เอ้า โอ้ไม่ไม่พอ ไม่พอผมจะดูไงว่าเซตโบนัสมันให้อะไรแต่น่าจะให้ไอ้นี่ป่ะสาม defense ถ้าจำไม่ผิดนะเดี๋ยวผมขอไปเอามาเพิ่มก่อนครับสักหน่อยกางเกงนี่ครับยี่สิบห้าพอดีเซตโบนัสไม่ใช่อ่าไม่ใช่บวกสาม defense คือมันจะเป็นแบบสะท้อน damage เดี๋ยวลองดูครับว่าจะสะท้อน damage มันจะช่วยเราได้มากน้อยแค่ไหนกันเราจะตายก่อนหรือเปล่ามาดิสักตัว เตรียมเตรียมน้ำยา warp ไว้ก่อนนะครับเตรียมไว้เลย slime พอดีครับมาขอ test หน่อยปึ๊บอุ้ยอุ้ยใช้ได้อยู่นะใช้ได้อยู่นะการแลกเลือดนี้ถือว่าใช้ได้นะ โอ้โหยังแรงเป็นการแลกเลือดที่คุ้มใครที่เล่นช่วงแรกเด็กก็แนะนำชุดกระบองเพชรเลยนะโอ้โหตัวเบ้อเริ่ม ตัวเบ้อเริ่มโคตรน่ากลัวมาตรงนี้มาตรงนี้มาตรงนี้โอ้ยเข้าก่อนเข้าก่อนให้ตายเถอะตัวจะใหญ่ไปไหนเนี่ยผมจะสู้ไงเนี่ย เราจะได้ฟรี damage เออนี่ครับเรียบร้อยตัวใหญ่แค่ไหนก็สู้ไม่ได้หรอกถ้าติดแบบนึงนะผมจะทำอะไรนะลืมไป อ๋อจะสร้างบ้านให้ เอ็น พี ซี อีกหลังก็ขอสร้างตรงบริเวณใกล้ๆกันเลยแล้วกันอ่าเรียบร้อยโอเคครับก็ในคลิปนี้เนี่ยผมก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันเนาะก็เดี๋ยวคลิปหน้าตอนต่อๆไปเนี่ยจะเป็นยังไงรอติดตามชมกันได้เลยนะครับอย่าลืมกด Subscribe กันด้วยจะได้ไม่พลาดอะไรแบบนี้เนาะโอเคครับสวัสดีครับผม